กุ้งอสังหาพาดูบ้านที่หมู่บ้านพฤกษาวิลล์กะทู้สามกอง วันนี้กุ้งพาทุกคนนะคะ มาดูบ้านทาวน์เฮ้าส์สองชั้นวิวหน้าสวนเลยนะคะ ซึ่งหลังนี้มีการตกแต่งใหม่นะคะ เนื้อที่บ้านอยู่ที่ ยี่สิบจุดหกศูนย์ ตารางวา มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถในบ้านได้ สอง คันนะคะ วิวบ้านหลังนี้คือเป็นวิวหน้าสวนของโครงการค่ะทุกคน เราเปิดเข้ามาในบ้านปุ๊บก็จะเจอกับโซน living room ก่อนนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เขาตกแต่งฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้แบบที่เห็นในวิดีโอนี้เลยนะคะ ยกให้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูมุมต่างๆในตัวบ้านกันนะคะ มุมนี้เป็นบริเวณโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ก่อนถึงห้องครัว แล้วก็จะมีพื้นที่ว่างตรงนี้ เขาแถมฟรีเป็นตู้เย็นให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ในบริเวณของชั้นล่างมีห้องน้ำนะคะ ทุกคน ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลย สามารถอาบน้ำในห้องน้ำนี้ได้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานในห้องน้ำต่างๆ ก็คือครบสะดวกสบายมากๆนะคะ และเดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปดูในโซนห้องครัวค่ะ ก่อนที่จะเข้าครัวนะคะ เรามาดูกันก่อน เขาแถมเป็นผ้าม่านสองชั้นให้นะคะ มีม่านโปร่งแสงกับม่านทึบ แถมยังไม่พอนะคะ ยังมีประตูบานสไลด์กั้นตรงนี้เพื่อป้องกันกลิ่นเวลาที่เราทำอาหารเข้าไปในห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ โซนครัวก็ต้องบอกเลยว่าอลังการงานสร้างนะคะ มีทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวให้มาพร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สไมโครเวฟรวมไปถึงฮูดดูดควันนะคะ เวลาที่ทำอาหารในครัวจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ เคาน์เตอร์ครัวก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ สามารถเก็บข้าวของในครัวได้ค่อนข้างเยอะเลย และยังมีโซนซักล้างนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณนี้ค่ะทุกคนแถมเป็นแทงน้ำนะคะ ขนาดใหญ่ใหญ่กว่าตัวกุ้งมากๆ สองพัน ลิตรได้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็โซนครัวนี่สังเกตดูนะคะ จะมีแสงสว่างค่อนข้างดี เพราะว่ามีช่องแสงอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าบ้านไม่ร้อนเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูโซนชั้นสองกันนะคะ ห้องรับแขกก็น่ารักมาก มีโซฟา มีทีวีมาให้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อย สามารถลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางเดินขึ้นไปบนชั้นสองนะคะ หน้าท็อปบันไดก็จะเป็นไม้แบบนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของชั้นสองนะคะ จะเป็นโซนห้องพักอาศัยมีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอน แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาทุกคนไปดูในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งก่อน ซึ่ง ก่อนเข้าไปนะคะก็จะเจอกับพื้นที่ตรงนี้ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะเดินเข้าห้องนอนแต่ละห้องนะคะ มุมนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะทุกคนซึ่งกินพื้นที่ครึ่งหนึ่งของบ้านไปเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าห้องนอนใหญ่กว้างมากๆนะคะ มาพร้อมกับเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ ทุกคนพร้อมผ้าปูที่นอนปลอกหมอนต่างๆ ก็คือจัดเซตมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าแสงสว่างค่อนข้างดีนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปดูมุมนี้นะคะ มาพร้อมกับผ้าม่านสองชั้นเหมือนเดิมนะคะ เป็นม่านโปร่งแสงกับม่านทึบ พอเปิดมาปุ๊บนี่ทุกคนเป็นบานกระจกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถเปิดประตูหน้าต่างตรงนี้ผลักรับลม รับลมระบายอากาศต่างๆในห้องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ในมุมนี้นะคะ ถัดจากปลายเตียงมาก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้านะคะ built-in ต่างๆ อยู่ให้มุมนี้เลยนะคะ นี่สามารถเก็บเสื้อผ้าต่างๆในห้องนี้ได้จุกๆ กุ้งลืมแจ้งไปนะคะว่าทุกห้องนะคะมีแอร์ให้หมดเลย รวมไปถึงห้องรับแขกนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นแอร์ตัวใหม่ที่เขาติดตั้งให้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะแต่งหน้านั่นเองนะคะ บ้านหลังนี้นี่คือมาพร้อมจริงๆ สามารถลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้นะคะ แล้วก็ห้องนอนใหญ่สามารถเปิดประตูเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้ด้วยทุกคน ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ connect กันนะคะ ห้องนอนสองสามก็สามารถมาใช้ห้องนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจากทางนี้ดีกว่าค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าจะมีประตูตรงนี้นะคะ เปิดเข้าห้องน้ำได้ทุกคนก็ฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วนนะคะ สุขภัณฑ์ชักโครกต่างๆก็คือใหม่สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานค่อนข้างสูงไม่อึดอัด เวลาที่จะเข้าไปในห้องน้ำนะคะ ก็สามารถเปิดประตูกระจกบานสไลด์ตรงนี้ได้นะคะ ในส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ ก็เป็น shower box แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับ อ่างล้างหน้าต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่โตพอสมควรเลยนะคะ เขามีฟรีนะคะ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ เวลาอาบน้ำก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะเทอะออกมาข้างนอกนะคะ เพราะว่ามี shower box ให้ค่ะ และในส่วนของห้องนอนสอง สามนะคะ อยู่ทางนี้ เดี๋ยวกุ้งพาทุกคนไปดูห้องนอนสองก่อนนะคะ ซึ่ง ก็อยู่บริเวณนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับการจัดชุดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงตู้เสื้อผ้าต่างๆ โต๊ะแต่งหน้านะคะ ก็คือจัดให้เหมือนในห้องนอนใหญ่เลย แต่ว่าเตียงในห้องนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้า ฟุตได้ค่ะ และในส่วนของห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ จะเป็นห้องโล่งๆค่ะ เขาไม่ได้จัดเฟอร์ให้เพื่อที่ว่าเผื่อใครนะคะที่ทำงานสามารถ จัดห้องนี้ให้เป็นห้องทำงานได้นะคะ ทุกคนมาพร้อมกับแอร์ให้แบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ พฤกษาวิลล์กะทู้สามกองนะคะ ราคา สามจุดสี่เก้า ล้านบาทก็สามารถทักทายกุ้งเข้ามาได้นะคะ